เฮ้ยสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ HD Pixel Gamer TV เนี่ยในAdventure Server นะครับ part ที่ 4 นะครับ จริงๆเนี่ย part ที่ 4 ผมได้ถ่ายไปแล้วแหละ แต่ว่า ก็จะมีบางส่วนแค่10กว่าคนเท่านั้นแหละที่ได้ดูนะ เพราะว่าผมเนี่ย เฮ้ย คือว่าผมเนี่ยได้ตัดต่อผิดไง เสียงของตอนครึ่งคลิปหลังอ่ะมันมาด้านหน้าผมเลยลบทิ้งนะครับ ผมก็เลยมาถ่ายใหม่นะครับทำไมมันนานอย่างนี้เนี่ย โอ้ฮะเดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับปรับแป๊บนะสักครู่ครับ เดี๋ยวกินน้ำแป๊บ อร่อยเลยนะ ไม่แบ่งนะฮะไม่ เอ้ยเข้ากันหน่อยดิ ใจกว้างนี่ กด left ออกก่อนนะครับ ดูก่อนครับว่าเขาเข้าอันไหนกันเนาะ ช่วยเข้ากันสักอันครับ โพสเอาหนึ่งนี่แหละ โอเค เรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมจะตัดนะครับ ตัดดีไหมเนาะตัดเลยดีกว่านะสวัสดีเน้นสักครู่นะครับสักครู่ โอเคครับก็กลับมากันแล้วนะเฮ้ยไอ้นั่นมัน เฮ้ยร้องเพลงเลยร้องเพลง อยากออกไปแต่ขอบฟ้าไม่ใช่แล้วโอเคครับก็เต็มตัวแล้วเล่นแล้ว ผมเป็นบล็อกเหรอ The Seeker บล็อกครับ โอ้โห บล็อกนี้โคตรอันตรายเลย crafting table ผมยังอภัย แต่บล็อกนี้นี่ตายชัวร์โอ้ยตายตายตาย เฮ้ยเครียดแล้วเครียดแล้วเครียดแล้ว ขอประทานอภัยนะก็ อร่อยเลยนะ ไม่แบ่งผู้ชมครับ <laughs> โอเคครับ หาที่หลบแป๊บ โอ้ ตายตายตาย Seeker เริ่มแล้วนี่ ไม่ดีอีกเนาะขึ้นอีกครับ ขึ้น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  ถ้าอยู่ในระยะที่อันตรายขนาดนี้นี่เราต้องขึ้นครับ โอ้โหโคตรโล่งเลย Seeker 2แล้วนะ โอเคครับ ผมจะอยู่ตรงไหนดี ตรงนี้ดีกว่านะ โอเค เรียบร้อยครับ เป็นบล็อกเรียบร้อยแล้วครับ อยู่ซะสูงเลย อร่อย <laughs> อร่อยนะ ไม่แบ่งปันผู้ชม ไม่เอาดีกว่า ตรงนี้มันไม่ท้าทายนะ อยู่ตรงจุดที่ใกล้ๆ Seeker นะอยู่ตรงนี้แหละ มองเห็นทุกจุดทุกมุมมองครับ โอ้โห รอบเบยนะ เฮ้ย อยากลองเท เฮ้ย เอือบ โอ้โห พวกเรายังเดินอยู่เลยครับ ไม่เป็นไรครับ เดินต่อไปครับ สเปซจอย เอาไงอันไหนดีเนี่ยโอ้เดินกลับมาที่เดิม เฮ้ยเขาไม่เห็นใช่ไหม นะก็ ผมว่าผมไล่ล่า Seeker ดีกว่า มา <laughs> เป็นฝ่ายไล่ล่าบ้างดีกว่า <laughs> ป๊อปฮัน เฮ้ย Seeker เขาทำอะไรครับ เขาขึ้นมาแล้ว เขาขึ้นมาแล้วโอ้เมื่อกี้ผมไปเตือนตัดหน้า โอ้ไม่อย่า เพนดิโอ้ ไม่น่าเดินเล่นเลย ไม่กินน้ำแข็งต่อ <laughs> โอ้ วันนี้ชิวๆครับ ผมรู้ครับว่าใครเป็นอะไรบ้าง <laughs> แล้วเขาก็จะมักจะอยู่ที่ชั้นบนกว่านี้อีกหนึ่งชั้นนะครับ ไม่เป็นไรครับไม่มีอะไรมากครับแค่ผมรู้ว่าพวกคุณเป็นใครนะครับ Crafting Table โอ้โหแสดงว่าตัวที่ผมมาเมื่อกี้ก็ใช่ดิ ฆ่าแกหน่อยได้ไหมวะ อ๋อ ผมรู้แล้ว ถ้าสมมติบล็อกไอ้ตรงนี้มันยังไม่เป็นศูนย์นะแสดงว่ามันจะเห็นเราเป็นคนเลยนะครับ เราต้องมองครับว่าไหนใช่พวกเรา ไหนไม่ใช่พวกเรานะครับ ดูง่ายๆครับดูง่ายๆครับบล็อก any กับ crafting table เว้ย ลิ้นแตกเลย ทำไมลิ้นแตกเมื่อกี้ไปกินน้ำซุปโอ้ยมาครับ แล้วดันเอาเข้าปากอะ เต็มที่เลย แบบ น้ำแกงลวกปาก แบบพองเลย โอ้ยไร้สาระมาพอนะ หลบอยู่เนี่ยไม่มี เฮ้ยไม่มีใครอยู่เลยแหละเฮ้ยลองบ้างลองอีกรอบเอื้อไม่ไป อยู่ไหนกันจ๊ะออกมายี่จะได้ตายเลย <laughs> ขู่เขาอีกขู่แล้วบอกให้ออกมา ใครจะออกมาวะเนี่ย <laughs> โอเคครับก็หาต่อไปโอ้โห อ้าว ตัน ขอตังเราเล่นมุกนี้กันโอ้ยนะก็ขอบคุณเครดิตมุกนี้ครับ SSRZ นะแต่ไม่บอกว่าโอ้โหแสบลิ้น แสบลิ้นมากอ๋อแสบลิ้น ตรงนี้ผมเคยผ่านมาอยู่นะมีเยอะอยู่ ย้อนกลับมาทางเดิมอีกแล้ว เนี่ยผมเคยมาซ่อนใน part ที่แล้วนะแต่ว่าคงไม่มีให้กลับไปดูแล้วครับเนื่องจากผมลบไปแล้วนะเนื่องจากมันพลาดทางเต็กเอา ยิงเต็กกัดลิ้นตัวเอง โง่จุ้ง เขาหาอะไร ไม่มีเนี่ย ลบเก่งอะ ไฮเดอร์อีกสองคนนี้ผมยกย่องเลย กินน้ำแข็งไปวะ อยู่ไหนกันเนี่ยอยู่ไหน เฮ้ยอยู่ใต้บันไดเปล่า หลบซ่อนเก่งจัง เขาอยู่ไหนกันวะ อยู่เนี่ยไม่ใช่ ตรงไหนวะ กินน้ำแข็งเป็นเสียงกึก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 ให้ท่านผู้ชมรำคาญนะครับ <laughs> ไม่ดีครับไม่ดีพยายามจะกินเบาๆนะครับ รักษาการแสบลิ้นครับ อยู่ไหนเนี่ย โอ้ย ปากต้องใช้ทำมาหากินด้วยนั้นเนี่ยใช้พูดอะนะ เฮ้ยมันอยู่ไหนเอ้ยหยุดฐานใต้ดินหรือเปล่า อยู่ไหนเนาะออกมาสิแจ๊เอะเอะเอะเอื้อแพ้ เอาใหม่เอาใหม่ขอแก้มือ นะผม โอเคครับเดี๋ยวผมจะตัดไปตอน10 วินาทีนะครับ โอเคสักครู่ครับ โอเคครับมากันแล้วนะครับตอนนี้5 4อ้าว เอื้อวาร์ปได้อีก ฮะตอนนี้อาการแสบลิ้นก็เริ่มหายแล้วนะหลังจากที่รอแล้วก็เคี้ยวน้ำแข็งไปให้เอาอมใส่ปาก ผมบอกอะไรเนี่ย บอกควอดโอ้โห โอ้โหแป๊บนึงดูเพื่อนก่อนโคตรเนียนอ่ะบล็อกควอดสมัยไหร่ นี่อาจจะเนียนก็ได้เนาะ พี่แมวเดี๋ยวตรงนี้มันเด่นไปนะ seeker ยังไม่ถูก spawn ออกมานะครับ หาที่วางบล็อกของตัวเองครับ เฮ้ยไม่ดีอ่ะเอ้ยอยู่ไหนดีบล็อกควอด น่าเขาทำมาเพื่อนนี้โดยเฉพาะ3 2ดูดิเดี๋ยวตาย เฮ้ยเฮ้ย โอเคครับรอดแล้วเย้ นี่ครับ ผมได้เป็นบล็อกที่ดีนะถ้าเขาผ่านเราก็จะหัวเราะเฮ้ โอเคครับ เฮ้ย ทุบไม่ได้ผมก็ทุบอย่างเงี้ยแหละครับเพราะมันก็ทุบไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละนะโอเค โหแสบลิ้นละอมแป๊บ โอเคนะครับโอ้โห อยู่ในจุดที่โคตรอันตรายเลยนะ เสียดาย หรือเปล่าไม่เสียดายนะ ท่านผู้ชมก็ได้เสียงกึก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  แล้วมีเสียงกึกกึกกึกตามมานะครับก็คือ เสียงน้ำแข็งที่อยู่ในปากผมนี่เองอ้าวไปไหนล่ะ โอ้ยังต้อนไม่ได้หรอก crafting table เนี่ยจะตาย อร่อยเลย ผมก็ยังตกใจอยู่เหมือนกันเนี่ยที่ตัวเองได้เป็นควอนเนี่ย แบบควอนมันเนียนกับ map นี้มากครับถือว่าเป็นบล็อก rare เลยอะเนียนมากนะ เน้นย้ำว่าเนียนมากนะเนี่ยบล็อกสีขาวอะมีควอไปด้วย ไม่สงสัยครับ วีเมาส์ spin อย่างแรงโห spin right now ไม่เน้นเฮ้ย อะไรอยู่บนนั้นอะ ตกใจครับ ก็ต้องขออนุญาตที่เสียมารยาทนะครับคืออมน้ำแข็งไปพูดไป มันไม่ใช่มารยาทที่ดีสักเท่าไหร่เนาะ เฮ้ยมันรู้โอ้ไม่โอ้ไม่อย่า โอ้ไม่ เนียนขนาดนี้ เก็บรายละเอียดได้ทำบ้าอะไรวะเนี่ย โคตรเนียนเลย ยังตับได้เหรอออกเลย จริงๆนี่มันแหลกนะครับก็นะ เฮ้ยเก็บรายละเอียดได้ขนาดนี้มันยังไงเก็บได้จริงเหรอเนี่ย เขาไปแล้วอ่ะเอากลับแล้ว ไฮเดอร์6คน อยู่ไหน มีบล็อกแคคตัสด้วยนะผมจำได้ ไอ้เนียนเอ้ย เฮ้ยทำไมวะเนี่ย อร่อยเลยเฮ้ยแม่อันนี้ก็จะเตรียมไว้ ไม่มีเลย เมื่อกี้เสียงตึก อยู่ไหนวะ โฮเทล2ผมว่ามันมีคนเก่งๆเยอะนะ ตีปุ๊บตายเลยอ่ะเครียดปะแบบน่าจะเหมือนป๊อปฮานนะครับที่ตีของผิดแล้วเลือดจะลดบ้าง จะได้การตีมั่ว แบบนี้ผมมันไม่ยุติธรรม ไม่ยุติธรรม ไม่ยุติธรรมกระบองเพชรหายไปไหนวะ น่าจะเดสมอเร่ไปแล้ว นะแจะ ต่อไปก็เหลือ crafting table มั้งครับที่ยังรอด crafting table ทั้งหมดจะอาจจะถูกตี ในที่สุดนะโอ้โหเหลือคนเดียวเอง โอ้ seeker เยอะมากอ่ะโอ้ ไม่เห็นนี่ ก็ไม่เห็นนะ เพราะผมถ้าบอกไม่เห็นนี่ก็ ไปกินเค อุ้ย ตืดนะไม่เห็นก็ไปกินจุดๆๆนะ ขอไว้ครับเมื่อกี้หลุดปากไปนิดนึงนะมันเป็นภาษาชาวบ้านนะครับ แต่มันไม่ใช่ความสุภาพเอายังแสบเลยอยู่เลย เย้ชนะโอ้โหงั้นสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับก็ ยังแสบลิ้นอยู่เลยนะ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามครับทั้งหมดนี้ก็เพื่อนท่านผู้ชมโดยเฉพาะนะครับก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ